เรียกท้องที่มาดิ
เอาท้องที่มาคุยกับเขาเลย ยังไงเขาไม่เอาเราเข้าคุกเราของนี้เราเป็นเรื่องรู้ราวเนี่ย
ไม่มันที่นี่มันมาแล้วไม่ท้องที่ไม่มาหลายครั้งในท้องที่จึงเขาท้องที่เขาสั่งบอกให้เรียกเข้ามา
ไปเรียก
คุณต้องประสานท้องที่ด้วย
ต้องเอาท้องที่มา 3376425
ไม่อยู่เครื่องนี้อยู่อีกเครื่องหนึ่ง
ลงพักพี่หน่อย
อยู่อีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยวผมหาก่อน
คุณมายังไม่แวะท้องที่เลย
3302 337 633 333 644 623มั้ง
ก็เขาสั่งท้อง
ปิ๊
337
นี่ ปิดให้เลยว่ะ ปิดไปก่อนรูดไปก่อน
ปรับไป
ไปท้องที่คุยก่อนดิท้องที่มาก่อน
แจ้งความไม่บอกตำรวจมา
ไม่หยิบไปได้ไงอ่ะหยิบไปเหรอ
นั่นเนี่ยอย่างเงี้ยมาเป็นตำรวจ
ฮะ หยิบไปเหรอหยิบไปแจ้งความเลยแจ้งความขโมยของก่อน เพราะว่าคุณต้องท้องที่ต้องมาด้วยถึงคุณจะมีบัตรมาท้องที่ก็ต้องมา เพราะเขาสั่งไว้
มีเอกสารเรียบร้อยครับผมมีการแจ้งความ
มีเอกสารเรียบร้อย เอกสารจากศาลหรือเปล่า
ต้องเอาท้องที่มาพี่
จากโรงพักครับผม
จากโรงพักเนี่ย
ต้องเอาโรงพักมา
โรงพักต้องมาด้วยถ้าอยากโรงพักอ่ะ
ยังไม่มีตำรวจมาครับผม
คุณยังไม่รู้ว่าสถานีโรงพักโทรศัพท์อะไร
พี่ต้องเอาลง
ต้องลงวันที่ว่าเลขนี้มาจับเลขนี้เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่อันนี้นะที่ผมดูมานะ
เลย ไม่หรอกคนจะบอกว่าคนมาจากโรงพักแต่คนยังไม่รู้ว่าเบอร์โรงพักหรืออะไรเลย
คุณต้อง มาจากศาลออกไปมาจับเลขนี้
ไม่ใช่มันไม่ใช่หมายค้น
ผมไม่รู้ผมฟังเขามา
ไม่รู้แล้วถึงลิขสิทธิ์ผม
นั่นมันหมายค้น
เข้าใจ
นั่นมันหมายค้นนะฟังนะฟังพี่นะเราเข้าใจถามน้องว่าเนี่ย
ไอ้เรื่องเนี้ยนะ
คนก็ต้องมีหมายค้นมาเหมือน
แม่ค้าเขาก็ไม่
เราถ้าเราจับแผง
กันเนี่ย
ไว้ใจเขาก็ไม่ไว้ใจเหมือนกัน
ตลาดนัดเนี้ย
เราไม่ได้ไปฆ่าใคร
มายังไง
ไม่ปล่อยไปไหนหรอก
ตาย เราไม่ได้ฆ่าใครตาย
รู้จัก
เราก็เข้า
คนมีบัตรมา
มายังไง
รับของเขามาขายเหมือนกัน
บัตรเดี๋ยวนี้บัตรมันปลอมเยอะ
ใจเย็น
ใช่ไหม
อย่างเงี้ยชัวร์ๆเอาตำรวจท้องที่
เพราะนั้นคนเอาท้องที่มา
ตำรวจปลอมไม่ได้ครับบัตรตำรวจปลอม
มา
โธ่ปลอมเยอะแยะหมดปลอมไม่ได้เจ้าหน้าที่ยังปลอมเป็นพันเลย มาเป็น
เรียกกุญแจร้านไปคล้องร้านแม่ก่อน กุญแจร้านไปคล้องร้านแม่ก่อน
ที่เรียกท้องที่มา
ตกลงไม่ไปใช่ไหม
พอขับมาตายด้วย
ผมมีรูปเขาแล้วนะเดี๋ยวไม่ออกหมายเรียกออกหมายจับ
มาจับอะไรเนี่ยเขาไม่ไป
เราก็จะรับของมาขาย
แล้วเจ้าของเครื่องสำอางมาเปล่าเจ้าของลิขสิทธิ์มาเปล่า
มา เนี่ยมีอยู่นี่ไง
ไปเรียกเขามาให้เรียกโรงพักมาโรงพักเขาสั่งไว้ให้เขาไปเอาโรงพักมาแต่จะให้ไปหมดเลยด้านไหนที่เอาอะ ด้านไหนที่มีก็เอาไป มันพูดยากแบบโรงเกลือเขาตีกันตายหาเพราะอย่างนี้แหละ
ก็อย่างนี้ไงก็คือเขาไม่เคารพกฎหมายด้วยกันไงประเทศเราที่แย่
ถ้าเคารพกฎหมายพี่แล้วไม่เคารพกฎหมายพี่
พี่ทำถูก นะ
ถูกต้อง
ทำให้ถูก
ถ้าเคารพกฎหมายพี่ต้องมาครบ
แต่พี่ต้องเอาท้องที่มา
ไม่ต้องท้องที่กันนะตำรวจที่ไหนก็
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ท้อง
ไปได้
ไม่ได้พี่เห็นในคลิปไหมเขามีกัน
ที่เขาสั่งไว้ที่นี่ไม่ได้
ตำรวจเขาไม่มีออกมาจับ
เยอะแยะ
ไม่
ไง
มีท้องที่ต้องมาเขาบอกแล้วต้องรวมกับท้องที่
มาจับต้องครบ
มีเจ้าทุกข์ต้องมีท้องที่
นี่ ที่โรงเกลือเพราะท้องที่ไม่ไปเขาได้ตีกันเพราะอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงเขาบอกว่านี่เพราะ
ก็เพราะท้องที่แนวท้องที่มาไง
กฎหมายบ้านเราถึงได้ย่ำแย่เนี่ยประเทศเราเนี่ยตกต่ำลงมา
แต่ท้องที่ไม่มาเนี่ยร้านค้าจะเชื่อไหมอย่างผมมาเนี่ยผมเป็นตำรวจเขาจับเนี่ยจะเชื่อผมไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวเรียกท้องที่มาเลยไม่ให้เข้ามาเลย
หายอ่ะ
ต้องมีท้องที่มาคนหนึ่ง
เอาท้องที่มาสองคนหรือคนมาเลยตำรวจมาในเครื่องแบบด้วย
ไม่เรียกพื้นที่มาก็ไม่เรียก